อากาศที่มาจากเทอร์โบ มันก็จะมาอ่านที่หัว map sensor map sensor มันจะอยู่บริเวณนี้ ของใครที่มีปัญหาอัตราเร่งไม่ดีหรือว่ามันอืดหรือว่ามันเรียกไม่ค่อยจะมาเนาะถ้าใช้รถใช้ไปหลายปีแล้วสิ่งที่ง่ายๆ ควรเช็คกันดูก่อนก็คือ ตัวกรองกรองเวคคัมอ่า อย่าไปซื้อแบบงานแท้ร้อยกว่าบาทไม่มีนะครับ ไม่มีงานงานแท้ศูนย์ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเนาะเนี่ยตัวกรองนี้กรองกรองมันทำหน้าที่ยังไงก็คือ ตัวเนี้ยมันจะดึงอากาศมาเนาะดึงอากาศมา แล้วก็ปกติมันจะอยู่ จะอยู่บริเวณข้างเครื่องแบบนี้ มองเห็นไหมอ่ามัน มันจะเนี่ยมีตัวล็อกมันอยู่ มันจะอยู่ประมาณนี้ แล้วตัวตัวอากาศ มันโฟเข้าไปอย่างเดียวเนาะโฟเพื่อเพื่อจะคำนวณคำนวณอากาศออกมาเนาะว่า รถเราอัตราเร่งขนาดไหนที่จะต้องใช้กำลังเครื่องเท่าไหร่ อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีมีผลอย่างมากเนาะมีผลอย่างมากตอนที่ อัตราเร่งไม่ดีอืดเนาะก็สิ่งง่าย ๆ ที่ลองไปเช็คดูกันว่ารถใครบางทีใช้มาหลายปีแล้วมันมันดำมัน มันเสื่อมสภาพแล้วเนาะก็แนะนำเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ว่า ช่างเห็นทุกวันนี้มันจะมี มีของเทียบเยอะมากเนาะอ่ะประมาณนี้เนาะเผื่อลองไปเช็คกันดูนะครับ